สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ เอาเจอมาผิดไปค่ะพี่น้องค่ะ เอานี้เคอีมานะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะจะให้สี่และสามพิเศษสี่และสามปกติสี่และสามเด่นรวมหก วี พี หกและห้ารวมหนึ่งและสองนะคะ วันนี้เด่นแยกใส่เด่นรวมมานะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้าใจให้เออเด่นเฉพาะกิจให้สี่และสามบนมาเก้าหนึ่งสามล่างสี่เก้านะคะ มาทั้งสี่และสามนะคะ เด่นแยกมาเด่นรวมค่ะพี่น้องหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ พิเศษ บนมาสามหกหกล่างสองห้านะคะพี่น้อง เข้าคู่หกหกนะคะ ด้านบนนะคะพี่น้องสามมาหลักร้อยนะคะ ปกติบนมาสี่เก้าเก้าล่างเจ็ดหกนะคะพี่น้องเข้าคู่เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ เด่นมาสี่มาหลักร้อยนะคะ วี พี จะให้หกและห้าบนมาหนึ่งสองแปดล่างหนึ่งสี่นะคะ วี พี ไม่เข้านะคะพี่น้องเข้าคู่แปดสองสองแปดแล้วก็ เด่นรวมมาหนึ่งและสองนะคะ สถิติจะมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ มาต่อวันที่ยี่สิบห้านะคะพี่น้องคะ วันที่ยี่สิบห้านะคะ ใจก็ผลการออกรางวัลยี่สิบสี่ตุลาคมสี่ตัวบนมาคำนวณนะคะปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติห้าสี่เก้าเก้าพิเศษห้าสามหกหกนะคะ วี พี เจ็ดหนึ่งสองแปดนะคะพี่น้องคะ ห้าบวกสี่บวกเก้าบวกเก้าบวกห้าบวกสามบวกหกบวกหกบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสองบวกแปดได้หกสิบห้านะคะหกสิบห้าลบหนึ่งเหลือหกสิบสี่บวกหนึ่งได้หกสิบหก ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้เอาหกมาด้วยนะคะพี่น้องคะมาจับคู่สองตัวหาความน่าจะเป็นก่อนนะคะค่อยดูตัวเด่นนะคะสี่หนึ่งถึงสี่เก้าค่ะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะคะหกหนึ่งถึงหกเก้าค่ะพี่น้องค่ะหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะคะ สี่หนึ่งถึงสี่เก้านะคะพี่น้องค่ะใจมักสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ สี่หนึ่ง สี่สองสี่สาม สี่หกสี่แปดสี่เก้านะคะห้าค่ะห้าหนึ่งห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะน้องค่ะหกนะคะหกสองหกสามหกห้าห้าหกนะคะ หกเจ็ดหกแปดหกเก้านะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะชอบก็ตาม ไม่ชอบก็วิ่งผ่านได้เลยนะคะมาดูตัวเด่นก่อนค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ให้ดูหลายๆวันก่อนให้เข้าใจนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะพี่น้องคะ เฉพาะกิจนะคะวันนี้อยู่ที่สองและหนึ่งค่ะ พิเศษสี่และสามนะคะ ปกติหนึ่งและศูนย์ วี ไอ พี ศูนย์และเก้านะคะเด่นรวมทุกรอบเลยนะคะ สำหรับ หวยฮานอยวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะคะอยู่ที่สี่และสองนะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่านะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนดูตัวเด่นได้นะคะพี่น้องเช่นนะคะสี่สอง สองสี่นะคะหรือสองสอง หรือหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่หนึ่งหรือจะจับใน นี้ก็ได้นะคะพี่น้องหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าก็จับได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆมันๆค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ